อาการนอนกรนเป็นอาการที่พบบ่อย โดยส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าพบในผู้ที่มีน้ำหนักตัวมาก แต่สำหรับผู้ที่น้ำหนักตัวในเกณฑ์ปกติหรือผอม ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็สามารถมีการกรนขณะหลับได้ไม่ต่างกันครับ เสียงกรนเกิดจากเสียงลมหายใจผ่านช่องคอที่แคบผิดปกติ จึงทำให้เกิดการกรน นอกจากเสียงกรนแล้ว การกระเพื่อมของอกและท้อง การกระตุกของร่างกาย ละเมอ หรืออาการใดร่วมด้วย ทั้งหมดนี้สามารถเข้าได้กับภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับนั้นคืออะไร ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ เป็นหนึ่งในกลุ่มอาการภาวะหายใจผิดปกติขณะหลับ เกิดจากสมองที่ควบคุมการหายใจทำงานบกพร่อง หรือที่พบได้บ่อยมากกว่า คือเกิดจากทางเดินหายใจส่วนต้นอุดกั้นตีบตัน ภาวะหยุดหายใจขณะหลับแบ่งได้ 3 ประเภทคือ 1. เกิดจากทางเดินหายใจอุดกั้น เกิดจากการอุดกั้นของทางเดินหายใจส่วนบน เช่น จมูก ช่องปากและลำคอ เมื่อทางเดินหายใจส่วนบนแคบลง จะเกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ส่งผลให้ร่างกายและสมองขาดอากาศ กล้ามเนื้อหยุดทำงานและสะดุ้งตื่น กลับมาหายใจอีกครั้ง เมื่อเกิดบ่อยครั้ง จะทำให้นอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอครับ 2. เกิดจากความผิดปกติของสมองส่วนกลาง เป็นชนิดอาการที่พบได้น้อย มีสาเหตุมาจากโรคของสมองส่วนกลางได้แก่ โรคหลอดเลือดสมอง โรคเนื้องอก โรคมะเร็งสมอง หรือจากผลข้างเคียงจากยาบางชนิดที่กดสมองส่วนกลาง ทำให้สมองสามารถสั่งงานไม่ปกติ จึงเกิดภาวะผิดปกติในการหายใจ หรือหยุดหายใจขณะหลับ 3. เกิดจากความผิดปกติของทางเดินหายใจอุดกั้น และสมองส่วนกลางร่วมกัน หากเกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับไปนานๆ สามารถนำมาซึ่งภาวะอื่นได้ครับ เช่น ความดันโลหิตสูง หัวใจเต้นผิดจังหวะ สมองเสื่อม ความผิดปกติของดวงตา เช่น โรคต้อหิน โรคเบาหวาน และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุขณะขับรถ หากสงสัยว่าคนใกล้ตัวมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ และมีอาการนอนกรน โดยผู้ป่วยอาจไม่รู้สึกตัวครับ แนะนำให้พบแพทย์เพื่อซักประวัติผู้ป่วยอย่างละเอียด สอบถามอาการ และอาจพิจารณาตรวจอื่น ๆ เพื่อการวินิจฉัยที่แตกต่างในแต่ละบุคคล ภาวะหยุดหายใจขณะหลับสามารถรักษาได้นะครับ การรักษาโดยไม่ต้องผ่าตัด เช่น การลดน้ำหนัก ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ปรับท่านอน นอนศีรษะสูง นอนตะแคง ไม่ควรนอนหงาย ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และงดสูบบุหรี่ รวมไปถึงการใช้อุปกรณ์ช่วยให้ทางเดินหายใจกว้างขึ้น หรือไม่อุดกั้นขณะหลับ แต่หากผู้ป่วยมีอาการมาก และไม่ประสบความสำเร็จในการรักษาด้วยวิธีข้างต้น แพทย์อาจพิจารณาทำการผ่าตัดครับ หากท่านมีอาการเหนื่อยเพลียปวดศีรษะบ่อยๆ นอนไม่พอ อาจเป็นสัญญาณของภาวะหยุดหายใจขณะหลับที่ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไมเกรน ลมชัก ควรไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุ และดำเนินการรักษาต่ออย่างเหมาะสมครับ